สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ แปดสิบสี่ ค่ะ รีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ แปดสิบสี่ CARCENTER นะคะ สาขากาญจนาภิเษกหรือศูนย์รวมรถเดอะเบนซ์ให้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหารถ เอส ยู วี นะคะ ที่ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ เพราะว่าเขาใช้เป็นไฮบริดแล้วนะคะ แล้วก็สภาพเนี่ยอย่างกับป้ายแดงเลยลูกค้าแบบว่าเลขไมล์น้อยๆ เลขไมล์เดิมๆนะคะ แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ราคาเนี่ยต่างจากป้ายแดงถึง สองถึงสาม แสนเลยลูกค้าบอกเลยว่ารถคันนี้คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เป็นคันนี้เลยเซดาน Toyota Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ นี่ดูจากตัวเรือนภายนอกด้านนอกแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีขาวบอกเลยว่าสีนี้ขายดีมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ตัวเรือนตอนนี้นะคะ ก็สภาพใหม่มากๆอีกเช่นกันนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจาะจงรีวิวทางด้านหน้าเลยดีกว่าค่ะ โอเคถึงด้านหน้าแล้วนะคะ นี่รูปร่างหน้าตาเขาก็จะแบบพรีเมียมแบบนี้เลยลูกค้าบอกเลยว่ารถคันนี้รถบ้านมือเดียว สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ นี่มาดูจากไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยลูกค้าเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ทรงกลมนะคะ แล้วก็นี่ระบบไฟลูกค้าเห็นไหมยังใช้งานได้ได้เป็นปกติเลยนะคะ แล้วก็ยังใช้ได้ดีอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยลูกค้าอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ระบบอะไรต่างๆ ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าคันนี้นะลูกค้านี่เป็นกระจังหน้าที่แบบว่าตกแต่งด้วยโครเมียม แล้วก็ตกแต่งด้วยแบบว่าเป็น ช่องช่องสีดำๆแบบนี้นะคะ ซึ่งดูสปอร์ตแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแบบว่าสภาพของเขานะคะ ก็อาจจะมีรอยขีดข่วนแบบว่ารอยขนแมวนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงกระจังหน้า แต่คือไม่มีผลต่อการใช้งานเลยลูกค้า สภาพยังดูใหม่มากๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็นี่ข้างหน้านะคะ ก็มีกล้องให้ด้วยตรงนี้หนึ่งอันนะคะ ขอบอกเลยว่ากล้องคันนี้นะคะ คุณลูกค้ากล้องรอบคันเลยนะคะ คือแบบว่าพรีเมียมสะดวกสบายทันสมัยมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่านะคะ นี่อันนี้นะคะก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจาก Toyota นะคะคุณลูกค้าแล้วก็แม็กบอกเลยสภาพสวยงามมากนะคะ แบบว่าแทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แต่จะมีรอยเปื้อนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นร่องรอยการใช้งานนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะขัดล้างเคลือบแก้วขัดสีให้รถเหมือนป้ายแดงเลยลูกค้า แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ยางคันนี้ก็จะอยู่ที่ขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็ปียางก็จะอยู่ที่ปี สิบแปด อีกเช่นกันนะคะ แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าซื้อไปแล้วจะได้เปลี่ยนยางเลย ไม่ต้องกังวลเลยลูกค้า เพราะว่ายางอันนี้ก็ยังใช้งานได้อีกปี สอง ปีเลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของภาษีนะคะลูกค้าคันนี้ก็จะหมดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาปี หกห้า เลยนะคะ ก็ยังถือว่าใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ แล้วก็คันนี้ภาษีไม่ขาดอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของฟิล์มดำนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ติดฟิล์มดำรอบคันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปติดเพิ่ม ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลย บอกแล้วว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานจริงๆนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ ก็มีของตกแต่งด้วยเป็นโครเมียมเขียนว่าไฮบริดเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะคุณลูกค้าก็จะเป็นสีขาวแล้วก็ตัดด้วยสีดำแบบนี้นะคะ ซึ่งสภาพเนี่ยไม่มีรอยขูดแม้แต่นิดเดียวนะคะ สภาพใหม่มากๆ แล้วก็สภาพสวยมากๆนะคะ แล้วก็ตรงกระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ระบบไฟของเขานะคะ ยังใช้งานได้ปกตินะคะคุณลูกค้า แล้วก็ออปชั่นตรงกระจกมองข้างก็มีอีกเช่นกันนะคะ นั่นคือมีกล้องนั่นเองนะคะ บอกแล้วว่ากล้องคันนี้รอ สามร้อยหกสิบ องศาเลยลูกค้าบอกแล้วว่าพรีเมียมแล้วก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังตามหาอยู่นะคะ โอเคมาในส่วนของด้านนี้นะคะ นี่ด้านบนก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นตกแต่งด้วยนี่ rack แบบว่ายกขึ้นไปแบบนี้นะคะ แบบสวยๆ แบบสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีกันสาดที่ตกแต่งแบบว่าด้วยขอบตรงนี้ด้วยลูกค้าบอกเลยว่าพรีเมียมกว่าคันอื่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็สภาพบอกเลยว่าใหม่มากจริงๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดเม็ดอาร์คตรงประตูกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะสวยสมชื่อไหม สวยสมราคาไหมนะคะ
Shutterstock Music.
อ่าเห็นไหมลูกค้าว่ายางเขาแกะยากมากนะ เพราะว่ายางยังแน่นแล้วก็ดูเม็ดอาร์คบอกเลยว่าไม่มีเม็ดไหนนะคะ ที่บันบิดเบี้ยวเลย บอกเลยว่าเม็ดกลมดิกนะคะ แล้วก็ในส่วนของ
Shutterstock Music.
รอยน็อตนะคะคุณลูกค้าไม่มีรอยขันเลยลูกค้าคือสวยงามมาก แบบว่าอย่างกับป้ายแดงเลยคันนี้แล้วก็เลขไมล์ของเขานะคะ น้อยมากแล้วก็เป็นเลขไมล์เดิมๆเลขไมล์แท้ของเขาด้วยนะคะ นี่มาดูฝั่งนี้เลยลูกค้า ฝั่งนี้ก็อีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่อาจจะมีรอยน็อตบางตัวที่โดนขัดมาบ้างแล้วนะคะ นี่ก็เป็นแบบว่าสภาพรถมือสองนะคะ ลูกค้าแต่ขอบอกเลยว่าย้ำกันอีกทีว่ารถบ้านมือเดียวคันนี้สภาพนางฟ้าจริงๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำนะ แล้วก็ตกแต่งด้วยสีแบบว่าเลือดหมูนะคะ แล้วก็ตรงนี้ตกแต่งด้วยสีเงินเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตนะคะ แล้วก็สภาพนะคะ บอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการขาด ไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ สวยงามมากแล้วก็ระบบอะไรของเขานะคะ นี่อ๋ออันนี้ล็อกไว้นะคะ ต้องไปปรับตรงคนขับนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นไงเหมือนด้านหน้าไหม แบบว่าสภาพเม็ดอาร์คคือจะสวยงามไหมนะคะ อ่าเห็นไหมลูกค้าว่ายางของเขาเนี่ยเปิดแบบว่าค่อนข้างยากเลยนะ เพราะว่ายางมันมันใหม่มากแล้วก็ค่อนข้างแน่นเลยนะคะ แต่หยกก็จะเปิดให้ดูนะคะ นี่เปิดกันให้เห็นเลยลูกค้าว่าเม็ดของเขานะคะ กลมแล้วก็เรียงตัวกันสวยงามมากจริงๆนะคะ เป็นหน้าเดิมหลังเดิมทุกอย่างเดิมของเขาหมดเลยลูกค้าไม่มีการซ่อมแม้แต่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตนะคะ ก็อาจจะมีบางตัวที่มีรอยถอดมาบ้างแล้วเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ก็คือรับประกันเลยนะคะ ลูกค้าว่าคันนี้จะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้อย่างแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยลูกค้า แล้วก็สภาพก็นางฟ้าอีกเช่นเดียวกันนะคะ ใหม่มาก ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยขาดเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของเขากันนะคะ ว่าจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะคะ อ่าถึงด้านหลังแล้วนะคะ นี่ก่อนอื่นเลยดูสภาพสปอร์ตมากลูกค้า แล้วก็พรีเมียมมาก แล้วก็ด้านหลังมองด้วยตาเปล่าตอนนี้ก็คือใหม่มากจริงลูกค้าไม่ต่างจากป้ายแดงจริงนะคะ โอเคเสารับสัญญาณนะคะ นี่ยังเป็นครีบฉลามแล้วนะคะ ก็คือทันสมัยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามก็คือติดอยู่ตรงนี้นะคะคุณลูกค้า แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนให้ด้วยหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ระบบการทำงานของเขาก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงคล้ายๆบูมเมอแรงแบบนี้นะคะ อันใหญ่ๆแบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็ตกแต่งด้วยขอบแบบว่าเป็นขอบสีดำๆแบบนี้ด้วย เท่สปอร์ตแล้วก็พรีเมียมมากๆนะคะ แล้วก็ระบบไฟของเขานะคะ ยังใช้งานได้ปกติแน่นอนเลยนะคะ นี่แล้วของตกแต่งอะไรของตกแต่งอะไรต่างๆนะคะ ก็เป็นโครเมียมและตรงโครเมียมเนี่ยลูกค้าไม่มีรอยถลอกแม้แต่นิดเดียวเลย เท่มากๆ แล้วก็มีกล้องหลังตรงนี้ให้ด้วยนะคะ บอกแล้วว่า สามร้อยหกสิบ องศาของจริงนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมีไฟทับทิมให้ด้วย สอง ดวงนะคะ นี่คือแบบว่าเท่มากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดท้ายของเขากันดูนะคะ ว่าด้านหลังของเขานะคะ จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน เวลาเปิดก็ง่ายมากลูกค้าแค่คลิกเดียวนะคะ นี่ของเขาก็จะเป็นอัตโนมัติเป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ อ่าเปิดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ดูจากฝากระโปรงก่อนเลยนะคะ เห็นไหมลูกค้าน็อตไม่มีรอยขันเลยนะคะ นี่เห็นไหมเม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ ไม่มีเลยนะคะ อ่า ฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายของเขานี่ อีกข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ ไม่มีเช่นกันลูกค้าบอกแล้วว่าเป็นหน้าเดิมหลังเดิมนะคะ แล้วก็ขอย้ำกันอีกทีเลยลูกค้าว่าคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ลูกค้าไม่แท้ไม่เดิมของเขาเลยนะคะ โอเคมาดูด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในก็กว้างขวางอลังการงานสร้างแบบนี้เลยลูกค้าสามารถบรรจุของได้ เยอะเลยนะคะ แล้วก็เบาะไม่ต้องการก็พับเก็บไปได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูอุปกรณ์ของเขากันนะคะ ว่ามีอะไรให้บ้างนี่ชั้นแรกเปิดออกมาแล้วนะคะ ก็มีครบชุดเลยลูกค้ามีอุปกรณ์แม่แรงให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องผู้โดยสารด้านในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็เวลาปิดฝาท้ายก็คือง่ายมากลูกค้าแค่กดตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมว่าเป็นอัตโนมัติทุกอย่างนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เหมาะสมจริงๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาในรถแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็บอกเลยว่าเราสตาร์ทรถแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นแบบ push start นะคะ แล้วก็ push start นั้นสภาพก็โอเคมากและเห็นไหมลูกค้าเครื่องเขาเงียบมากนะคะ สตาร์ทเหมือนไม่ได้ยินเสียงสตาร์ทเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไฮบริดนะคะคุณลูกค้าเหมาะกับยุคนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันมันแพงบอกเลยว่าคันนี้เหมาะสมมากๆ แล้วก็ใครกำลังตามหาอยู่คือห้ามพลาดจริง ๆนะคะ โอเค เรามาเริ่มจากพวงมาลัยกันดีกว่านะคะ พวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ คุณลูกค้าฝั่งซ้ายมือนะคะ สามารถเพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้โทรเข้าโทรออกได้นะคะ แล้วก็สภาพพวงมาลัยของเขานะคะ เห็นไหมลูกค้าว่ามันใหม่นะคะ แทบไม่มีแบบว่าตำหนิเลยก็คือไม่มีเลยนะคะ ลูกค้าเหมือนแบบว่าไม่ได้ใช้งานมาเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเก่าเนี่ยขับน้อยมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา test ระบบของพวงมาลัย multifunction ของเขากันนะคะ ว่ายังใช้งานได้ดีอยู่ไหมนะคะ โอเค มาเพิ่มเสียงกันเลยนะคะ
กิจแบบพอเพียง นับว่ามีความสำคัญ จึงต้องเน้นภาคเกษตรเพื่อทำให้ไทยอยู่รอดได้
นี่ลูกค้าเพิ่มเสียงแล้วเพิ่มเสียงได้เป็นปกตินะคะโอเคมาลดเสียงบ้างนะคะ
เมื่อลดการพึ่งพาจากโลกตะวันตก ยังสามารถ
นี่ลดเสียงก็ลดเสียงได้เป็นปกติเลยนะคะ ระบบทุกอย่างของเขานะคะ ลูกค้ายังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะคันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลที่หน้าจอสวยงามมาก ที่หน้าจอพรีเมียมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ระบบอะไรทุกอย่างของเขายังใช้งานได้ปกติอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็ด้านข้างประตูของหยกนะคะ เดี๋ยวจะมา test ระบบของกระจกกันนะคะ เมื่อกี้ที่เรา test ไปนี่เห็นไหมลูกค้ากระจกยังเปิดยังเปิดได้ปิดได้นะคะอ่าโอเค แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคอนโซลคันนี้สวยงามแล้วก็กว้างขวางมาก เป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัดด้วยขอบเงินตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นหนังสีเลือดหมูนะคะ เข้ากับตัวรถมาก แล้วก็สภาพคอนโซลบอกเลยว่าใหม่กริบเลยลูกค้าแทบไม่มีการใช้งานแทบไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โอเค มาถึงในส่วนของ media ของเขานะคะ นี่ลูกค้าจอ คือยิ่งใหญ่อลังการมาก แล้วก็เป็นระบบ touch screen ด้วยนะคะ นี่แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่หยกบอกไปนะคะ นี่เราจะได้เราจะดูได้ทุกมุมรถมุมรถของเขาเลย นี่เห็นไหมลูกค้า แล้วก็เป็นแบบว่า สาม ดี แบบนี้ขึ้นมาด้วยนะ คือแบบว่าไฮโซมากนะคะ แล้วก็จะถ้าจะฟัง media นะคะ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะสามารถฟังวิทยุได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ฟัง เอ็ม พี สาม ได้นะคะ หมดเลยลูกค้าฟังได้หมดเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมา test เสียงของวิทยุกันนะคะ นี่ เสียงกระหึ่มมากลูกค้า เสียงแบบว่า เสียงดังฟังชัดนะคะ แล้วก็ระบบอะไรของเขานะคะ ยังใช้งานได้ปกติและดีอยู่เลยนะคะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของแอร์นะคะ แอร์คันนี้ก็จะเป็นแอร์สองช่องแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งแอร์ตอนนี้นะคะ ก็ยังเย็นฉ่ำๆเย็นมากๆอยู่เลยนะคะ ไม่ต้องไปเติมน้ำยาแอร์เพิ่ม ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลย บอกแล้วว่าคันนี้พร้อมใช้งานจริงๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบแอร์นะคะ แอร์คันนี้ก็จะเป็นระบบ dual ด้วยนะคะ ก็แยกอุณหภูมิกันกันนั่นเองนะคะ ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันเลยนะคะ แล้วก็ระบบอะไรของเขานะคะ นี่ลูกค้ายังสามารถปรับได้เป็นปกติเลยนะคะ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ใส่ของใส่กระเป๋าตังค์ใส่เศษเหรียญนะคะ ตรงนี้ก็สามารถวางได้ แล้วก็สภาพเนี่ยก็ ใหม่อีกเช่นกันนะคะ นางฟ้าเลยไม่มีรอยขีดข่วนแบบว่าแทบไม่มีรอยใช้งานเลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ ลูกค้าคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ ซึ่งสภาพของเกียร์นั้นนะคะ บอกเลยว่าไม่มีรอยถลอกแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ คุณลูกค้าสวยงามมาก เหมือนป้ายแดงไม่มีผิดเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำมีที่วางแก้วน้ำด้วยกันถึงสองแก้วเลยลูกค้า แล้วก็ในส่วนของที่พักแขนนะคะ ก็สามารถเปิดออกมาได้นะคะ แล้วก็เก็บของได้ แล้วก็มีที่จุดบุหรี่ให้ด้วยหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ซึ่งสภาพตรงนี้บอกเลยว่าเห็นไหมว่าหนังเขายังใหม่กริบอยู่เลยนะคะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของเบาะนะ ลูกค้าคันนี้ก็จะเป็นเบาะสีแดงเลือดหมูสปอร์ตมากสวยงามมากลูกค้า แล้วก็เข้ากับตัวรถมากๆ แล้วก็บอกเลยว่าสภาพก็คือเหมือนใหม่เลยนะคะ แทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็ในส่วนของออปชันของเบาะนั้นนะคะ ก็คือเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ แต่แค่เฉพาะคนขับเท่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา test ระบบของเขากันนะคะ นี่ระบบตอบสนองไวมากลูกค้า ระบบยังใช้งานได้ปกติแล้วก็ดีเยี่ยมอยู่เลยนะคะ นี่การยกเบาะขึ้นอะไรขึ้นก็ยังสามารถใช้ได้นะคะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของด้านบนนะคะ คุณลูกค้าเริ่มจากนี่กระจกมองหลังก่อนเลยนะคะ กระจกมองหลังก็จะเป็นตัดแสงออโต้แล้วนะคะ แล้วก็มีกล้องหน้าให้พร้อมเลยลูกค้าเป็นกล้องหน้าของเขาเลยนะคะ ของเดิมๆจาก Toyota Cross เลยนะคะ แล้วก็ที่บังแดดนะคะ เปิดออกมาตรงนี้มีกระจกให้แล้วก็ไฟของเขานะคะ ยังสามารถติดอยู่เลยนะคะ นี่แล้วก็ในส่วนของตรงกลางตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าก็เป็นที่ปรับไฟอะไรต่างๆนะคะ นี่แล้วก็ในส่วนของออปชันคันนี้ที่เด็ดอีกเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือนี่ลูกค้ามีซันรูฟนั่นเอง เห็นไหมว่าซันรูฟสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ แล้วก็ระบบอะไรยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกัน นี่รับแสงแดด ที่เมืองไทยซะหน่อยก็เปิดซะหน่อยนะคะ แล้วก็ปิดนะคะนี่ระบบปิดก็ยังใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะ และถ้าใครอยากจะรับลมเล็กๆน้อยๆก็สามารถ up ได้แล้วก็ down ได้นะคะ นี่ ระบบของเขายังใช้งานได้ปกติเลยลูกค้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหนไปกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาด้านหลังแล้วเรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้กว้างขวางสมชื่อ สมกับเป็น เอส ยู วี จริงๆนะคะ เพราะว่าด้านหลังไม่มีการเบียดอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยลูกค้าเป็นเบาะสีแดงเลือดหมูนะคะ แล้วก็ซึ่งสภาพก็อีกเช่นเดียวกันนะ ลูกค้าไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยขีดข่วนเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ต้องการก็สามารถพับเก็บได้นะคะ แล้วก็ใส่ของเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็มีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ นี่ที่พักแขนก็มีที่วางแก้วน้ำให้อีกถึงสองแก้วเลยนะคะ แล้วก็คือด้านหลังก็คือไม่ต้องกลัวร้อนไม่ต้องกลัวอะไรเลยลูกค้า เพราะด้านหลังมีแอร์ตรงนี้นะคะ ให้ถึงสองตอนเลยลูกค้า แล้วก็เย็นอยู่แน่ๆนอนๆเลยนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ให้ด้วยนะคะ ถึงสองช่องเลย แล้วก็บอกเลยว่า โดยรวมเนี่ยใหม่มากลูกค้าสภาพนางฟ้าเลยนะคะ บนเพดานเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ระบบไฟของเขานะคะ นี่ลูกค้ายังติดทุกดวงเลยนะคะ บอกเลยว่ารถบ้านมือเดียวไม่แท้ไม่เดิมคันนี้นะคะ สภาพนางฟ้าสภาพเหมือนป้ายแดงไม่มีผิดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ว่าสภาพจะเป็นยังไงไปกันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องของเขากันเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Toyota เลยนะคะคุณลูกค้านี่สวยงามมากนะคะ แล้วก็ตรงฝากระโปรงนะคะ บอกแล้วว่าเป็นของแท้ของเดิมแน่นอนนะคะ ฉลากอะไรยังอยู่ครบนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์แล้วก็ตรงทรงกลมตรงนี้นะคะ ยังเป็นรูปทรงกลมอยู่เลยนะคะ โอเค มาดูในส่วนของรอยน็อตนะคะคุณลูกค้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าแทบไม่มีรอยขันน็อตเลยนะคะ นี่ตรงนี้ไม่มีนะคะ แล้วก็ด้านในไม่มีแล้วก็เม็ดอาร์คบอกเลยนะคะว่าชัดทุกเม็ดนะคะ แล้วก็กลมทุกเม็ดด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่ฝั่งนี้ก็อีกเช่นเดียวกันลูกค้าไม่มีรอยขันเลยนะคะ สวยงามมาก แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องของคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ สูบนะคะ แล้วก็เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ที่น่าติดตามมากๆของเขากันเนี่ย ทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะลูกค้ากับการรีวิว TOYOTA Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ แล้วก็เลขไมล์นะคะ จะอยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าโลเท่านั้นเอง ลูกค้าบอกแล้วว่าขับมาน้อยมากๆนะคะ แล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าถูกกว่าป้ายแดงเนี่ย สองสาม แสนเลยนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าจะได้รถที่สภาพสวยงามสภาพนางฟ้านะคะ ที่เป็นรถบ้าน มือเดียวนะคะ ลูกค้าเลขไมล์แท้เลขไมล์เดิมๆ แล้วก็อุปกรณ์ครบชุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น book service คู่มืออะไรต่างๆนะคะ บอกเลยว่าขนขบวนมาให้ลูกค้าอย่างครบชุดแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ หรือ ไลน์ นะคะ แอท แปดสิบสี่ CARCENTER นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แปดสิบสี่ CARCENTER นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสิบสี่ CARCENTER Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถที่ลูกค้ากำลังตามหาอยู่นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับ แปดสิบสี่ CARCENTER นะคะ แล้วรับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ไว้ทำความสะอาดรถให้รถเหมือนใหม่ตลอดเวลานะคะ รับเพิ่มไปเลยค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car for Sure